สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้แม่จะมารอทำบุญตักบาตร มารอพระนะคะ นี่ก็เจ็ดโมงเช้านะคะ พระท่านจะเดินผ่านหน้าบ้านทุกวันเสาร์นะคะ ปกติก็จะมีคือตักบาตรอีกที่หนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งอะแต่ว่าไม่ได้ผ่านเส้นนี้ใช่ไหมเส้นนี้พระอีกวัดที่อยู่แถวๆบ้านเราอะก็คือจะผ่านเฉพาะวันเสาร์เราก็จะมารอทุกวันเสาร์นะคะ รอตักบาตรอยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ยปลุกลาติฟ้า <laughs> ตื่นแต่เช้า ตื่นตั้งแต่ตีสี่อ่ะอืมดูผมเผ้าก็ยังไม่ได้หวีไม่ได้อะไรกลัวไม่ทันนะคะ กลัวไม่ทันพระเอ้าหมาทำไมอยู่นอกบ้าน นะคะ แกงฟักนะคะ วันนี้กับข้าวข้าวสวย แกงฟัก จิบกาแฟร้อนๆ นั่งลงนั่งลงอย่ามากระโดดลูก อืมลืมไป เดี๋ยวจะพาไปดูนั่นนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูเอ่อ ลูกมหัศจรรย์ อ้าวตื่นแต่เช้าเลยลูก เด็กๆตื่นแต่เช้าเลย <laughs> เนี่ยลูกมหัศจรรย์
ตื่นแต่เช้าไหม
เนี่ยดกมากดกจริงๆค่ะดกแบบเต็มต้นเลยอะ ดกเต็มต้นเลย คือรอบนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคือสุกแล้วก็เก็บใช่ไหมแล้วก็สุกแล้วก็เก็บ แล้วก็นี่ค่ะมาอีกแล้วก็นี่อันลูกเล็กๆเนี่ย กำลังจะแบบ กำลังจะโตนะคะกำลังจะแบบโต ไม่ไม่เอาไม่เสียงดังน้องหมาน้องหมามาทักทายหนูน้องหมามาทักทายหนู นี่ ดอกไม้ก็สวยงามค่ะ ดอกไม้สวยงาม ลาติฟ้ากลัวหมาหมาก็วิ่งตามยิ่งวิ่งก็ยิ่งวิ่งตามแหละ ยิ่งวิ่งหนีเขาก็ยิ่งวิ่งตาม นี่ค่ะสวยมาก สวยมากเลยค่ะ ดอกไม้สวยมาก นี่
ดอกไม้ ดอกไม้สวยมาก
นี่ค่ะ มหัศจรรย์ลูกมหัศจรรย์โอ้ยดกจริงๆ เต็มต้นเลยจริงๆ นี่ค่ะ วันนี้ พามาดูว่าจะถ่ายให้ดูหลายครั้งแล้วลืมนะคะลืมจนแบบว่าเก็บไปกินหมดละ นี่ค่ะ ลูกแดงๆเป็นปีที่สามมั้งคะที่ติดลูกตั้งแต่ปลูกมาเกือบ กี่ปีสิบยี่สิบปีมั้งสิบห้าปีเออสิบห้าเกือบยี่สิบปีต้นนี้พ่อปลูกเอาไว้นะคะ อะไรล่ะคะคุณเธอคุณเธอเป็นอะไรคะอากาศเย็นๆไม่หนาวนะคะเย็นๆรีบมาก อะไรคะคุณเธอ มากินเท้ากันอะ เก็บไปกินสักลูกเขายังไม่เขายังไม่งอมนะสุกแต่ยังไม่งอมต้องแบบงอมๆแบบ แดงจี๊ดเลยนะถึงจะอร่อยไม่ใช่แดงแบบนี้นะ ต้องแดงเยอะกว่านี้อีก แดงแบบงอมๆเลยอะถึงจะหวาน มารอพระค่ะ
เหรอครับ
ยังไม่หวานเท่าไหร่ พระยังไม่มา
เห็นไหมสีแดง
ไปดูดอกไม้ อืม ดอกไม้สวยมาก จริงๆแล้วอ่ะ จะเต็มหมดเลยนะหมานะคะหมามันมานอนหมาน้อยป๊อปปี้น้อยมานอน เนี่ย ดอกสวยมาก หมาน้อยมานอนทับมานอนกระถางต้นไม้ ไปเดี๋ยวเราไปตักบาตรทำบุญตักบาตรกัน ห่อขนมเทียน ขนมเทียนใส่หวานใส่บักพร้าว นี่จ้าขนมเทียนใส่หวานใส่บักพร้าว ยายพร ขัวอย่างดี แซ่บแซ่บ เดี๋ยวสิทาน้ำมันดอกยาย บ่มีบุญบ่มีงานหยังดอก มื้อแลงนี่ กินเลี้ยงกันแม่นบ่ยาย กินเลี้ยงปีใหม่กินทีหลังเพิ่นปีใหม่น่ะ
เลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง
อืม เลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง เพราะว่าปีใหม่นั้น ปีใหม่เราบ่ได้จัดเลี้ยง ก็เลยสิห่อข้าวต้มกับเนื้อย่างมื้อแลง มาเด้อ มากินนำกันจ้า
แก้วขึ้นไปไว้ก่อนเด้อ
เสร็จแล้วนะคะ นึ่ง อะไรนี่ยายเขาเรียกอะไรนะ ขนมเทียน ขนมเทียนแซ่บแซ่บอร่อยมาก นี่ ขนมเทียนยายพร ไส้จุกจุกฉ่ำฉ่ำ ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้กิน หมูกระทะกัน นี่ค่ะ ประมาณยี่สิบคนนะคะ นี่ หมูปลาหมึก แล้วก็หมึก ดองนะคะ นี่ค่ะ ผัก จัดเป็นชุดๆนะคะ กินแบบบ้านๆ ตามประสาคนบ้านนอกเนาะ